และในช่วงของครูดี ศรี สพฐวันนี้ค่ะพี่มีนเราขอนำเสนอคุณครูสุเทพ ทิพโชติค่ะ มาจากโรงเรียนนางแดดวังชมภูวิทยา รัชมังคลาภิเษกจังหวัดชัยภูมิค่ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 30 ค่ะ กับตอนที่มีชื่อว่าครูผู้อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานสู่นานาชาติไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
ครูสุเทพเป็นผู้ที่เอาสังคมพานักเรียนมาเวียนเทียน นอกจากนี้เวลาชาวบ้านมีการมีงาน ท่านก็จะไปช่วย ไม่ว่าจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานก็อย่างว่าละท่านก็เป็นผู้ที่เอาการเอางานหลายอย่าง
การที่มาเป็นครูตรงนี้จะต้องทำงานหนักเพราะฉะนั้นเราต้องมามองตัวเราว่าเราจะนำ สิ่งไหนที่จะเข้าห้องเรียนหรือเข้าลูกๆได้นะครับก็คือมองในเรื่องของวัฒนธรรมพื้นบ้านหรือการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับคำว่าวัฒนธรรมพื้นบ้านหรือดนตรีพื้นบ้านหรือนาฏศิลป์พื้นบ้านหรือการขับร้องเพลงพื้นบ้านเนี่ยสามอย่างต้องมารวมกันนะครับเป็นรูปลักษณะของดนตรีพื้นบ้านซึ่งได้ทำมาตั้งแต่ ได้มาบรรจุนะครับพอทำมาแล้วก็ มีการแข่งขันในจังหวัดนะครับจังหวัดของเราจังหวัดชัยภูมิพอได้โล่รางวัลชนะเลิศแล้วเราก็ลองพาลูกๆไปออกต่างจังหวัดนะครับก็ได้ไปชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพที่มหาลัยมหาสารคามนะครับแล้วถ้วยที่2คือ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับงานจุดประทีปโคมไฟนะครับก็เป็นถ้วยของสมเด็จคุณจุฬาภรณ์นะครับคุณจุฬาภรณ์พอได้ถ้วยสองถ้วยนี้ถ้วยพระราชทานสองถ้วยเราก็ ลองส่ง ใบสมัครเข้าร่วมเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเป็นตัวแทนประเทศไทยในกระทรวงวัฒนธรรมได้คัดเลือกนะครับเพราะฉะนั้นมีความภาคภูมิใจมากในปี 2548 นะครับเราก็ได้รับคัดเลือกให้ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ประเทศมาเลเซีย
ค่ะตลอดระยะเวลา 6 ปีนะคะ ที่ได้เรียนรู้กับครูสุเทพนะคะไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การรำหรือว่าเป็นหมอลำกลอนนะคะทำให้หนูได้ร่วมกับคณะได้เข้าแข่งชิงถ้วยพระราชทานนะคะ แล้วก็ทำให้หนูได้เดินทางไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ต่างประเทศ ประเทศจีนและประเทศอินโดนีเซียค่ะทำให้หนูภาคภูมิใจมากเลยค่ะ
สำหรับครูสุเทพนะคะก็เป็นคนมีน้ำใจสำหรับในเรื่องของการ ดูแลเด็กๆนะคะก็อย่างที่เห็นก็เวลาว่างก็ไป ฝึกซ้อมเด็กในการแข่งทักษะทางวิชาการส่งเด็กเข้าร่วมงานต่างๆนะคะแข่งขันหลายรายการได้รับรางวัลมาหลายรายการสมควรได้รับการยกย่องให้เป็นครูดีศรีสพฐนะคะ
ค่ะในช่วงของครูดีศรีสพฐวันนี้ค่ะพี่มีนเราต้องขอขอบพระคุณคุณครูสุเทพทิพโชตินะคะมาจากโรงเรียนนางแดดวังชมพูวิทยารัชมังคลาภิเษกจังหวัดชัยภูมิค่ะพี่มีน
ครับ ครับ
จะเห็นได้ว่าคุณครูท่านนี้นะคะได้อุทิศตนค่ะเพื่อฝึกซ้อมให้กับน้องๆนักเรียนค่ะเกี่ยวกับการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานนะคะสู่นานาชาติเลยนะคะสร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนค่ะและให้กับชุมชนอีกด้วยค่ะ